และนี่คือนวัตกรรมใหม่จาก Thermaltake นะครับในรุ่น Urban T81 ครับ PC Case ตัวนี้ครับเป็นรุ่นใหม่ของทาง Thermaltake แน่นอนละในชื่อรุ่นของ Urban ต้องเป็นรุ่นที่เรียบหรูและดูมีดีไซน์ ตัวเคสเราจะเห็นว่ามีถุงคลุมมานะครับ ถือว่า ทำมาได้ดูเรียบหรูจริงๆ ลองมาดูด้านในกันดีกว่า คือตัวนี้เราต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีตัวเคสเป็นหลักแล้วก็จะมีตัว Windows เปิดมาได้2ฝั่งนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่านี่นะฮะ เนี่ยอย่างที่เห็นมาแวบๆนิดนึงนะครับตัวนี้จะบอกว่า สามารถใส่ฮาร์ดดิสก์ได้เยอะเลยทีเดียวนะครับหลายๆลูกเลยนะฮะเหมาะกับการใช้งานในแบบเรียกว่าเต็ม steam นะครับ โอเค เราไปดูเลยดีกว่า เอาละฮะยังมีอีกอย่างหนึ่งคือมันถึงความเรียบหรูนะถ้าพูดถึงความเรียบหรูของเขาเนี่ยวัสดุก็ดีมากแล้วก็ หลายๆอย่างของเขาจะดูดีมากดูแบบคือเปิดมาด้านหน้าเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าเฮ้ยไฮโซนะฮะเรารีบไปเปิดดีกว่านะฮะก่อนที่จะโดนด่ามากกว่านี้ นะยังเท่ เรามาดูด้านหน้ากันก่อนตัวดีไซน์ของเขาเนี่ย จะมาเป็นอลูมิเนียม เป็นแผ่นอลูมิเนียมปิดไว้ด้านหน้านะฮะ ด้านหน้าก็จะสามารถเปิดได้นะ ปึ๊บอย่างนี้ ด้านหน้ามีไดเบย์ขนาด 5.25 2 ช่องด้วยกัน 1 2 ตรงนี้นะฮะ สามารถเปิดออกมาได้ ช่องด้านล่างเนี่ยจะมีสำหรับติดตั้ง card reader ด้านหน้ามีแผ่นกรองฝุ่นมาให้2ตัวฟิลเตอร์2ตัวเลย2ชั้น นะครับ จัดเต็มมาให้นะฮะ ตะแกรงด้านหน้าเนี่ยจะเป็นพลาสติกนะแล้วจะมีพัดลมอยู่ข้างในขนาด200มิลลิเมตรก็เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนิดนึง ลองแกะมาดู นี่ครับ นี่ ด้านใน นะฮะด้านจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้จะเห็นว่าฝาทึบนะครับปิดลมจะไม่เข้าด้านหน้าจะเข้าด้านข้างสองฝั่งนี้นะครับ พัดลมขนาด200มิลลิเมตร ใบพัดหนาแข็งเลยทีเดียวสำหรับดูดลมเข้านะแล้วก็สามารถติดตั้งพัดลมขนาด 14 เซนติเมตรแล้วก็ 12 เซนติเมตรได้อีกด้วยนะครับ เรามาดูด้านบนกัน ด้านบนครับตรงนี้เขาจะแปะสติกเกอร์ไว้นะฮะกันรอยด้านบนจะเป็นอลูมิเนียมนะครับนี่มีปุ่ม power ปุ่ม reset แล้วก็ปุ่มเพิ่มลดพัดลมนะฮะความเร็วรอบของพัดลมนั่นเอง ตรงนี้ครับก็จะเป็นช่องเสียบไมค์และหูฟัง USB 2.0 นะ ให้มา4พอร์ตจัดเต็มเลยทีเดียว USB 3.0 เนี่ยให้มา2พอร์ตนะครับด้านบนครับจะเป็นตะแกรงนะครับสามารถเปิดออกได้ กดเข้าไป งัดมันออกมา นี่ มีตัวกรองฝุ่นเป็นฟองน้ำอยู่ข้างในด้วย นะครับ ฝาข้างด้านข้างนะครับ ตัวนี้เด่นๆของเขาเนี่ยตัว Windows เนี่ยจะมีอยู่ 2 แผ่นด้วยกัน ก็คือแผ่นปิดข้างเบนะครับ แล้วก็แผ่นปิดตรงนี้นะฮะ ตรงนี้จะเป็น Windows แบบเห็นชัดเลย วิธีเปิดของเขาจะมีกุญแจอยู่นี้สำหรับขันนะครับ ตัวนี้ล็อกไว้อยู่ หันออกมาบิดเปิดนะครับ เห็นด้านล่างนะฮะ ส่วนที่2เขาจะบอกว่าให้เปิดตรงนี้ นะครับ ข้างล่างจะมีสลักกดเข้าไป ปึ๊บนะ ไฮโซปะล่ะ นี่ เปิดออกมา นี่นะฮะ ด้านข้างฝั่งนี้ก็จะเปิดลักษณะประมาณนี้นะ แต่ว่าเรายังไม่ให้ดู เราไปดูด้านหลังกันต่อนะฮะ นี่จะให้กุญแจมาให้อีกชุดหนึ่งนะครับ ช่องเป่าพัดลมออกเนี่ยครับ จะสามารถติดตั้งพัดลมได้ขนาด 120 แล้วก็ 140 มิลลิเมตร ช่อง PCI ครับ จะมีมาให้ด้วยกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 ช่อง นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นช่องสำหรับติดตั้ง power supply นั่นเอง เรามาดูด้านหลังบอร์ดกันมั่ง ฝาข้างด้านหลัง นี่จะมีลักษณะตีโป่งแบบนี้นะครับ สวยงาม แข็งแรงเลยทีเดียวนะครับ ข้อดีของเขาไอ้พวกตีโป่งเนี่ยก็ทำให้สามารถ เก็บสายได้ มากขึ้นนะครับ ตรงนี้ฮะเขาสามารถปรับรอบพัดลมได้นะครับ ได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตัวนี้ครับสามารถจ่ายไฟเลี้ยงให้กับพัดลมนะที่สามารถปรับรอบด้านบนได้เนี่ยที่สามารถกดปุ่มได้เนี่ย10 ตัวด้วยกันนะครับ โดยการต่อ ผ่านไฟเลี้ยงโมเล็กตรงนี้นะฮะ นี่แล้วตรงนี้ก็จะมาเป็นไฟเข้าตรงนี้ แล้วก็แชร์ไปอีก10 ตัว ถือว่าโหดเลยทีเดียวที่มีมาให้ขนาดนี้นะฮะซึ่งเคสปกติทั่วไปจะ ไม่มีมาให้แบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ฮะจะเป็นช่องด้านหลังนะครับของเบ 3.5 นะครับ นี่ก็จะมีน็อตยึดไว้นะครับ คือตรงเนี้ย สามารถแกะออกมาแล้วก็มา adapt เปลี่ยนแปลง ดัดแปลงแบบว่าเอามา วางซ้อนชั้นนี้ต่อชั้นนี้ได้ด้วย ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูด้านฝั่งนู้นอีกทีหนึ่ง ช่องลอดสายไฟนะครับ จะเห็นว่ามีหลายช่องเลยนี่ ช่องเล็กช่องน้อยนะฮะ เหมาะกับการเก็บสายไฟมาก ซึ่งตัวด้านหลังบอร์ดเนี่ยจะเห็นว่าพื้นที่มันมีน้อยนะเนี่ยถ้าเอามือสอดดู จะมีพื้นที่น้อยนิดนึง แต่ว่าตัวฝาข้างเขาจะเป็นแบบตีโป่งนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของ การเก็บสายไฟได้ดียิ่งขึ้นนะครับ โอเค ด้านหลังเราดูไปแล้ว เรามาดูไฮไลท์ของเขากัน นะฮะ เปิดเป็นฝาข้างออกมาสองฝั่งนี้นะ ซึ่งเดี๋ยวเราแกะด้านบนให้ดูด้วย เพราะว่าจะได้ดูง่ายๆ นี่ด้านบนพอแกะออกมาก็จะเป็นพลาสติกนี้นะ ด้านบนนะครับสามารถติดตั้งพัดลมเพิ่มเติมได้นะฮะจะมีขนาด 120 มิลลิเมตร140 มิลลิเมตรหรือว่า 200 มิลลิเมตรอย่างนี้นะฮะ ซึ่งตัว 200 เนี่ยติดตั้งได้2ตัวนะครับเพราะจะมีรูมาให้ 2 ตัว แต่ถ้าขนาด 140 เนี่ยจะติดตั้งได้ 2 ตัวนะครับเหมือนกัน แล้วก็ขนาด 120 จะติดตั้งได้ทั้งหมด 3 ตัว ทีนี้ฝาข้างนี้ พอเปิดออกมาแล้ว ยกออกมาถอดได้นะฮะตรงนี้ฮะก็จะเป็นอะคริลิกหมดเลยนะครับ นี่ ส่วนฝั่งนี้ จะเป็นในช่องของ Bay 5.25 ตรงนี้นะครับ 2 ช่อง แล้วก็ขนาด 3.5 จะให้มาทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ช่องจัดเต็มด้วยกันนะฮะก็ลักษณะการใช้งานนะครับ ก็จะเป็น ฐานมาให้อย่างนี้นะฮะ ตัวนี้ สามารถแกะออกได้นะ ซึ่ง การแกะออกเนี่ย จะอยู่ด้านหลัง ตรงนี้นะฮะเพียงเราแค่ขันน็อตออกมา ก็จะมีอย่างที่บอกครับมี 1 บล็อกบล็อกนี้จะเป็นขนาด 2 ช่องนะครับ bay 2 อัน ตรงนี้จะเป็น 3 bay นะครับ ตรงนี้ 3 เหมือนกัน อย่างถ้าเพื่อนๆ จะติดตั้งหม้อน้ำหรือว่ายังไงนะฮะก็ เอาออกมาเพื่อ DIY ต่อกันได้นะครับ รวมถึงช่องด้านบนก็สามารถถอดออกได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะลอง adapt นะครับ ต่อเอาคานออกก็ได้นะ เพราะเขามีตัวรูน็อตมาให้นะครับ นี่ ด้านล่างครับ จะติดตั้งพัดลมนะครับ เพิ่มเติมได้ เท่าที่ดูเนี่ยจะมีขนาด 120มิลลิเมตรนะครับ ติดตั้งได้ 2 ตัวจนถึงด้านล่างนี้เลย คือถ้าเราติดตั้งเนี่ยเราก็ต้องเอาตัว bay ออก แถวหนึ่งชุดหนึ่งนะครับ ก็จะติดตั้งพัดลมคู่ได้ขนาด 120มิลลิเมตรนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวล็อกของ power supply นะฮะ ด้านล่างรู้สึกว่าโห ยาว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 มาอีก ยาวมาอีก ฟิลเตอร์กรองฝุ่น ยาวมากๆนะฮะยาวยันหน้าเคสเลยอ่ะ ตัวเคสนะครับสามารถรองรับตรงนี้เลย เขาจะเขียนไว้เลยว่ามีนี่ครับ MATX ATX แล้วก็ EATX ก็คือได้แทบทุกจะขนาดของ motherboard ที่มีในปัจจุบันเลยนะครับ พัดลมที่เขาแถมมาให้ก็จะมี 1 ตัวขนาด 140มิลลิเมตรนะฮะ ก็เป็นปลั๊กไฟเลี้ยงแบบ 3 pin นะครับ ก็จะมีแถมพัดลมด้านบนด้านหน้า2ตัว เอาละฮะนี่คือทั้งหมดนะครับของ Thermaltake Urban T81 นะครับ ลองเอาไป adapt ใช้งานกันดูครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เขามีฟีเจอร์ในเรื่องของการสลับในส่วนของช่อง Drive Bay Hard Disk นะฮะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยสามารถติดตั้งหม้อน้ำสำหรับชุดน้ำได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบปิดนะครับหรือว่าชุดประกอบนะฮะก็สามารถติดตั้งได้ง่ายและใช้งานได้ง่ายนะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามในส่วนของคอลัมน์นะครับเจ้าตัวนี้ได้นะฮะที่ www.complete-tv.com นะครับและอย่าลืมไปกดไลค์ที่ Facebook Fanpage ของพวกเราด้วยนะฮะที่ facebook/completeproduction นะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ